วันที่ 6 ธันวาคม 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 2 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสงบสุข หนทางแห่งการฝึกปฏิบัติ คือหนทางแห่งความสงบสุข แต่ไม่ใช่ว่าฝึกปฏิบัติแล้วจะต้องสงบสุขแน่นอน เพราะการฝึกปฏิบัติมิใช่การไปถึงในก้าวเดียว แต่ต้องเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง เราจะฝึกฝนอย่างไร แม้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ก็ยังคงต้องรอบคอบ แม้อยู่ในที่ไม่มีคนเห็น ก็ยังคงเปิดเผยตรงไปตรงมา แม้อับจนไร้หนทาง ก็ยังคงเชื่อมั่นศรัทธา และก้าวเดินต่อไปข้างหน้า เมื่อรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ไม่เล็ดลอด ที่มืดไม่ปิดบัง และสุดทางไม่เลิกล้ม เช่นนี้จึงสามารถฝึกฝนหนทางแห่งชีวิตที่สงบสุขได้สำเร็จ ดังนั้น หากอยากสงบสุข ย่อมไม่อาจหย่อนยานได้สักวินาทีเดียว การดำเนินชีวิตอย่างสงบสุข แสดงให้เห็นว่าเราโชคดีเพียงพอ ความสงบสุขคือสุขภาพที่แข็งแรง คืออิสระเสรี ความสำเร็จและแสงอันสว่างไสว เมื่อจิตใจเราอบอุ่น จึงสามารถทำให้ผู้อื่นสัมผัสถึงความอบอุ่นได้ เมื่ออารมณ์ของเรามั่นคง จึงทำให้ผู้อื่นสงบลงได้ เมื่อตนเติบโตอย่างต่อเนื่อง จึงนำพาผู้คนรอบข้างได้ เมื่อสภาพแวดล้อมรอบข้างดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราจึงยิ่งสงบสุขมากขึ้น ดังนั้นสิ่งใดจะดีก็ตาม ขอเพียงมีความสงบสุขก็ดีแล้ว การดำเนินชีวิตอย่างแข็งแรง และหัวเราะอย่างเบิกบาน คือความผาสุก แม้ความสงบสุขจะเป็นการแสวงหาที่ธรรมดาที่สุด แต่ในอนาคตที่ยังไม่อาจเขียนเป็นตัวหนังสือได้นั้น ความสงบสุขล้ำค่าที่สุด อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 6 ธันวาคม 2567 เผยแพร่วันที่ 797